ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางมาประจำด้วยก็ขอบคุณอย่างมากเลย ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 16 สิงหาคม เราไปชมกันเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับล่าง ของเอ็กหญิง ฝากมาดับ4ตัวเดียว ฝากมาดับตัวเดียว4ดับ4ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลย ทุกแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อมาครับเจ้านี้เป็นแนวทางหน่วยบน7ตัว6ตัวละท่าน6ตัว9 1 3 4 5 7 9 1 3 4 5 7ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่าน ต่อมาเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางดับบนตัวเดียว ฝากมาดับ0ฝากมาดับ0อดีตที่แล้วก็ ฝากมาดับ5อดีตที่แล้วก็หลุดนะแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ0ต่อมาเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง10บน ฝากมา5ตัวดึง2ตัว ฝากมา3 6 7 9 0 3 6 7 9 0ดึง3ดึง9ดึง3ดึง9ก็ขอบคุณมากเลยต่อไปครับท่านเจ้านี้เอ้ยเป็นอดีตเก่าที่แล้วเนาะ เจ้า Chalada กับเจ้าอาบุตนะสองเจ้านี้ รวมคู่2ตัวสรุปแล้วผ่านคู่5 3 5 3 ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วเนาะ ฝากมา75 76 77 79ฝากมา4คู่นะ เจ้า Chalada กับเจ้าอาเบิร์ต สองเจ้านี้ รวมชน ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ชนะพล ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ฝากมาหนุทานดาบบน ตัวเดียว สรุปแล้วผ่าน ดับ1ผ่าน4 5 3ขาด1สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับก็ฝากมาดับ8ดับ8ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย มาต่อการเจ้านี้เลยก็เป็นแนวทางของเสือ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะท่าน ฝากมา สรุปแล้วผ่านคู่53แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ ตัวอะไรไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาชุด106และก็ฝากมาคู่01 06และก็16นะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ชุด3ตัวนะท่านนะ บนดินแผ่นฟ้า ครบ8ตัว บน3ตัว คลิปหน้าจอได้นะท่านมีหลายชุดนะแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาขาด5กับ6นะ มาต่อการเจ้านี้เลย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บน8กับ5ฝากมาคู่85 95 0515ต่อมาครับเจ้านี้เอ้ยก็เป็นแนวทางของยายผา ฝากมาบน3ตัว1 4 5 1 4 5ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อการเจ้านี้เลย บนดินแผ่นฟ้าวิ่งล่าง ฝากมา6 9 2 9 6 2ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง บนดินแผ่นฟ้า ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่าน โคนค้นสูตรนะท่านก็ฝากมาคู่2ตัว41 40 49 31 30 39 38 21 20 29 28ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางอดีตที่แล้วก็ผ่าน53ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง10หน่วยบน5ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา49 762 49 762ฝากมา5ตัวเป็นแนวทาง10หน่วยบน ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยก็ เป็นแนวทาง คู่2ตัวบนนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาชุด28 22 23 3 8 3 2 3 3 98 92 93 ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมา755 357 759 359 379 รวม5ชุด ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย